สวัสดีทุกคนสวัสดีไอเนมไม่ได้เจอกันมาตั้งนานเลยนะเนมในครั้งนี้เว้ยเนมเราจะมา
ใช่ครับ
PVP กันแล้วนะกูเบื่อ PVP เป็นอย่างมากเลยเว้ยมึงเบื่อปะ
เบื่อมาก
กูก็น่าจะรู้แหละเพราะว่ามึงค่าหัวตั้ง17ล้านเลยนี่นะมึงน่าจะเบื่ออยู่แหละแบบล่าเยอะกว่ากูหลายสิบเท่าเลยนะเว้ยใช่ไหมในครั้งนี้เว้ยเนมเดี๋ยวกูแบบว่ามึงบอกมึงอยากได้หมัดอะไรนะมึงอยากได้หมัดอะไรนะ
อืม หมัดสายฟ้า V30
ก็เฮียละ <laughs> มันเพิ่งจะมีแค่ V2 เองไม่ใช่เหรอวะเนมเอาง่ายๆคือมึงอยากได้หมัดสายฟ้า V2 ใช่ไหมถ้าสมมติมึงได้ไปมันจะอัปเกรดการ
ใช่แล้ว
PVP ของมึงแบบถึงขั้นที่เท่าไหร่เลยวะเนมไอแบบว่าระดับมีระดับแบบ10ระดับ
อืม ถึงขั้น 30M ประมาณไอ้เก่งขึ้นกว่า4-5เท่าเลยน่าจะมั้ง
โอ้ 4 ถึง 5 เท่าเลยอ่ะแล้วตอนนี้มึงอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่วะ
ระดับไอ้2 1-3
1 ถึง 3เองเหรอ <laughs> กูก็ได้จะมากกว่าเอ้ยน้อยกว่ามึงแล้วไหลฮะน่าจะประมาณ 0.5 เองเหรอมั้ง
ไม่พี่สเต็ปพี่มีอยู่ประมาณ2
อ๋อ ขนาดนั้นเชียว
ขนาดนั้นเลย
แต่ตอนเนี้ยกูมีคำถามจะถามมึงเว้ยคือตอนนี้มึงเห็นกูปะ
เห็นไม่รู้ <chuckles>
อ๋อเชียนี่
นี่ขอประกาศอะไรหน่อยได้ไหม
ว่าไง
เอาคนเข้าแคนครับเอามองกุดพีฟรับค่าหัวทุกค่าหัวครับ อายุเท่าไหร่ก็ได้ไม่เน้นไม่ต้องเทสครับ
<laughs> เอามงกูแคนโอเคไว้เนมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทำหมัดสายฟ้ากันเลยดีกว่านะเนมไป
เอ้า ไฮคีบัก
กำลังเล่นเกมอยู่แต่โทรศัพท์กระตุกมากทำให้เกมแพ้ นี่เลย Noxfile แอปพลิเคชันที่สามารถล้างไฟล์ขยะในโทรศัพท์ที่ไม่จำเป็น ช่วยแก้ปัญหาพื้นที่เต็มและยังได้พื้นที่ใช้งานมากเพิ่มขึ้น และยังช่วยเร่งประสิทธิภาพโทรศัพท์มือถือทำให้โทรศัพท์กลับมาใช้งานได้อย่างราบรื่น ยังมาพร้อมกับที่สแกนไวรัส ไม่ว่าจะซ่อนอยู่ที่ไหนยังไงก็หาเจอ พร้อมช่วยปกป้องโทรศัพท์ของคุณให้แข็งแกร่ง สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิป หรือจะดาวน์โหลดที่แอป Play Store ก็ได้นะ พิมพ์ไปเลย Noxfile เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบ ID Pass หรือจะเป็นการเติมแบบเซิร์ฟเวอร์ VIP ขั้นต่ำแค่ 20 บาท และยังบริการกด game pass rate 7 มีอะไร map อะไรบ้างขึ้นมา เอามา All Star Blox Fruits King Legacy หากใครสนใจดูเว็บ Lawa Bux ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลย
เอาล่ะนะเนมมึงก็น่าจะรู้เงื่อนไขของการทำหมัดสายฟ้านะเว้ยเนมหมัดสายฟ้า V2 กันแล้วมึงไปไหนวะมึงหายไปไหนอะเฮ้ยมึงอยู่ไหนวะเนมอ๋อกอเต่าเอ้ยเนมแล้วตอนนี้มึงมี mastery เท่าไหร่วะเนม
ไอ้มีอยู่ไอ้357
357เหรอแล้วมึงมาทำอะไรที่นี่เนี่ยไม่มีบอสให้มึงตีหรอนะบอสมันยังไม่เกิดอ่ะอยู่ไหนวะ
ฟาร์มเงินฮับสุดหรอ
อ๋อฟาร์มเงิน
บำรุงชุมชน
เอาอะไร เฮ้ยกูไหนๆมึงก็แบบว่ากูจะพามึงฟาร์มเลยเดี๋ยวกูก็จะมาแบบว่าเปลี่ยนอาวุธในการฟาร์มหน่อยแล้วกันกูจะใช้มาเป็นโพ V2 เว้ยกูอยากฟาร์มโพ V2 ของกูด้วยโพ
พี่
V2
ถ้าพี่อยากแนะนำแบบไอ้ดาบที่ล็อกได้ดีสุดเนมแนะนำเป็นไอ้ดราก้อนไทเดน
จริงเหรอแต่กูไอ้นี่ไงอยากฟาร์มเฉยๆ
สกิลเอ็กมันนะพี่มันล็อกได้แบบโคตรแม่นเลยโพอาจจะล็อกไม่ได้
อ๋อเหรอ เอ้ยแต่กูอยากลองใช้โพไงจริงๆก็ไม่ได้อยากใช้หรอกแค่อยากฟาร์มเก็บไว้เฉยๆหาห้าพอดีเพิ่งอัพเป็นสายดาบด้วยนะเนมรอบเนี้ยว่าเป็นสายดาบด้วย
พี่พิมขอลองคอมโบหน่อยอันนี้คอมโบหมัดวีหนึ่งเนมคิดได้ตั้งนานแล้วเอาไปล่าแล้วได้ค่าหัวจริงๆ
ไหนว่ามันเฟี้ยวขนาดไหนวะไอ้ combo หมัด V1 ของมึงเอาไปไหนอะ
เปลี่ยนดาบเปลี่ยนดาบไม่ใช่ดาบนี้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เอาเป็นดาบที่เล่นยากยากค่อนข้างสำหรับเนมนะดาร์กแดกเกอร์
มาเลยเนมมาเลยมาเลยกูพร้อมละกูพร้อมละไม่เอาถึงตายนะเดี๋ยวจะตายแล้วเดี๋ยวกูบอกแล้วกันมาช็อตนะ
ตอนนั้นกินผลมังกรตอนนี้เปลี่ยนไปผลแสงแล้ว ให้มันฟาร์มให้มันฟาร์มง่ายขึ้น
อะไรวะมึงใช้ดาบอะไรวะ Dark Ranger
อืมดาร์กแดกเกอร์
โอ้มีเล็กๆ
โอ้เนมตีตัวเดียวได้
อะไรวะมึงมา
แล้ว พี่บอสเคียวเหมือนกันบอสเคียวเหมือนกันนะตีตัวเดียวได้ทั้งสองอย่างเลย
อ่ะมึงหยุดขิงได้ละมึงโชว์ combo เฮ้ยยี่ combo เฟี้ยวยิ่งหายสัส กูแตกเลยเฮียเนมไว้กูฆ่าหนึ่งตัวคืนเลย
<chuckles>
เดี๋ยวนี้เลยนะบัตรนาว
<chuckles> พี่เสียเท่าไหร่
เสียไป10,000
ถ้าพี่ฆ่าเนมเนมเสีย32,000
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกมึงมันลากล่าค่าหัวอยู่แล้วเอามานี่เลยเอาค่าหัวมากิมมี่กิมมี่กิมมี่
<chuckles> เฮ้ย ขึ้นยาก <chuckles>
กิมมี่กิมมี่
เฮ้ยเปลี่ยนเป็นมารีนดีกว่าพี่ก็จะได้คุ้มๆหน่อย
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้มึงฆ่าเอ้ยมึงแบบเป็น combo แบบสามารถฆ่าได้ด้วยเอาเร็วกิมมี่
อืมแป๊บนึง <chuckles>
เดี๋ยวอย่าติดรำอย่าติดรำเอาค่าหัวคืนมาเลยเดี๋ยวนี้
มารีน พี่รู้จักคำนี้ไหมบิดแล้วรวย
เงี้ยแงนเงี้ยแงนเงี้ยแงน
<chuckles>
เนี่ยตอนนี้ตอนกลางคืนด้วยเป็นถิ่นกูนะเว้ยเนมกูใช้เป็นเผ่ากูไงตอนนี้มันเป็นถิ่นกู
ฮะ ฟังเนมนะเผากูลยังทำไมเนมยังฆ่าเผากูลตอนกลางคืนได้
อะไร ไม่กูแค่บอกเฉยๆว่า กูลืมว้าไปหา
<laughs>
ขอโทษละกันเอ้ย
ทำไมไม่ต่อย
<laughs> ช็อตเลยเนม เรียบร้อยช็อตมันตูดหายเลยเว้ย
<chuckles> พี่ พี่พี่เสียพี่เสีย10,000ใช่ไหมเนมเสีย25,000
เฮ้ยแต่กูได้มึงแค่มา12,000เองอะไรเนมไปเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าไปรับ
เฮ้ย อืม
ally อ๋อมึงต้องไปเปลี่ยนก่อนซึ่งตอนนี้มึงเป็นมารินฟอร์ดอยู่กู
แบบ
ally กับมึงก็ได้
เอ้ย พี่พิมครับไอ้เข้าแค่เนมหน่อยนะครับเข้าแค่เนมหน่อยนะครับ
ว่าไงสุดหรอ ไม่เข้าหรอก
เดี๋ยวแจกค่าหัวทุก3วันจุแจกค่าหัวพี่พีทุก3วัน
ไปรับ ไปรับ ally ไม่เอา
3/3ทุกครั้ง
ไม่เอา
<chuckles>
อีกร้องฟ้าอีเวนอะไรเนมมาเดี๋ยวกูทำการซื้อบอลเลยแล้วกันนะ50 Robux นี่กูซื้อเพื่อมึงเลยนะเนี่ยเนมแล้วมันซื้อตรงไหนวะอ๋อโอเคโอเคไม่ได้ซื้อนานหาจำไม่ได้เนี่ยซื้อเพื่อมึงเลยนะเนมเนี่ยมึงต้องสำนึกบุญคุณนี่เออ
พี่พีครับกิจกรรมมาตอนไหนเหรอครับ
กิจกรรมอะไรเวน
ที่พี่ไอตอนนั้นไง
กิจกรรมอะไรวะเฮ้ยมึงมาตีดิมึงมาตีดิเช่ดิอะไรวะกิจกรรมอะไรวะ
พี่ลองยืน วันหนึ่งนะ นี่นี่ นี่โป่งโป่งโป่งแล้วก็โป่งนี่
อุ้ย combo เฮ้ยแม่ง
พวกคอม
combo แม่งเฟี้ยวดีนะเว้ยเนมกูว่านะมันเป็น combo เฟี้ยวดี
คอมโบเนมเหรออุ้ย
เออ
24,000
ใช่ไหมกูว่า combo มันแบบมันเฟี้ยวดีอะสงสัยคงต้องไปลองล่าค่าหัวด้วยไอ้นี้แล้วล่ะเนมเอาล่ะเนมเนี่ยบอสใกล้ตายแล้วเนมมึงใช้หมัดจบนะเว้ยถ้ามึงใช้อย่างอื่นจบมันจะไม่ได้โอ้ยเชียวเลย
อืม
บอสแม่ง respawn เฉยเลยใช่นี่
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวกูใช้โพจบด้วย
ฟังเนมนะ ตอนนั้นเนมใช้ผลพระเนมยืนตีแบบตายสองครั้ง
จริงเหรอเฟี้ย้วที่ผายเลยไปเนม
วู ตอนนี้ม้า364เอ้ยเดี๋ยวสุ่มผลก่อน
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวกูรอดูเว้ยกูจะรอเชียร์มาดูกันดีกว่ามึงจะได้ผลอะไรเฮ้ย พูดดีมีรางวัลว่ะแต่รางวัลของกูนั่นก็คือการช็อตไฟฟ้าให้มึงเว้ยนี่
<chuckles>
ได้ผลอะไรอารมณ์สุ่มยังเนี่ย
สุ่มแล้ว
ได้ผลอะไรโอ้ทำหน้าอย่างนั้นแสดงว่าได้ผลนูบแน่ๆเลยว่ะ
อะไร
เฮ้ยไม่ยอมถือให้ดูด้วยเก็บเข้ากล่องเลยเหรอ ฮะผลอะไรวะโอเคโอเคกูรู้แล้วเฮ้ยผลใบไม้โนมินี่ว่ะผลสุดเฟี้ยวเอาไม่ใช่เหรอผลอะไรวะ
<chuckles> ไม่ใช่
อ๋อผลบาเรียอะไรเนมบอสตัวต่อไปนะที่กูอยากจะให้พาแบบว่ามึงไปตีเลยเว้ยนั่นก็คือบอสในตัวนี้เลยนะเนมเป็นบอสที่ไว้ทำดาบซูจิตะกูว่ามึงน่าจะรู้จักนะมึงรู้จักปะ
โอ้ไม่รู้จังเลยไม่รู้จังเลย
ชินนี่
โอ้โอ้เข้าไม่ได้เนมเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
อยากเข้าได้ปะล่ะ <laughs> อยากเข้าได้ปะล่ะ
อยากเข้าได้อยู่
มาดิมายืนดิมายืนดิมายืนเนี่ยยืนไว้ก่อนนะยืนไว้ก่อนนะเนี่ย เล่นลิ้นนะแค่นั้นแหละ เล่นลิ้นนะแค่นั้นแหละมันนี่ดิเดี๋ยวกูพามึงเข้าเลย นี่มานี่มานี่มานี่เดี๋ยว
เอ้ยบั๊กเข้าได้แล้วบั๊กเข้าได้แล้ว
เชียนี่เดี๋ยวจะบอกว่ากูดูดเลือดแรงมากๆเลยเว้ยเนมเดี๋ยวมึงลองดูนะมึงลองดู
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อครับ
ลองดู
อุ้ย <chuckles> 3,000เองน้อย
โอเคเนมไป airline มึงตีบอสไปตีบอสไปอย่าทำไหมเนี่ยฮะเอาบอสหายไปไหนวะเนม
ๆเอา เอ้ยวัดหาย ขอปิดแล้วกัน
นี่ไง combo
ขอปิดขอปิด
ปิดอะไรวะ
ปิดฉาก
อ๋อเฮ้ยมันไม่ stun อยู่กับที่วะอ๋อมึงเอามันขึ้นไปนี่หว่า
พี่เรารีบตีพี่เรารีบตีรีบตีเดี๋ยวมันรีเลือดตุ้มคอมโบชุดใหญ่ใส่ไฟ
เฮ้ยมันไม่รีขนาดนั้นหรอ
รีพี่สองวิลี
จริงเหรอ
ใช่พี่ยังไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ ปกติกูตีแบบตีชิวๆเลยอะ
สองวิลี มันเหมือนเทรนนิ่งไอ้นั้นอ่ะพี่เหมือนบอสเทรนนิ่งอ่ะ อุ้ยจะตุยไม่น่าค่าหัว
เฮ้ย ไอ้นี่เดี๋ยวกูซ้ำคำผู้ชายเลยมา
มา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 ปุ๊บปุ๊บ เอาดีเอาดีจะเก่งใครจะเก่งกว่ากันเอา
อ้าวทำไมกูได้อ่ะกูยังไม่ได้ใช้ skill หาอะไรเลยแล้วรู้ไหมมันบวกปืนด้วยทั้งที่กูใช้หมัดอยู่อ่ะโคตรเท่เลยว่ะนี่กูได้ได้ไงเนี่ยไป Beautiful Pirate ก็ได้ปะ
เออ บอกว่าซ้ำรอย
แต่กูงงกูได้ได้ไงวะอันนี้มาตี Beautiful Pirate ก็ได้มาเฮ้ยเจอ combo กูหน่อยไหม
ตอนนี้ ตอนนี้เสียงแฟนพี่อยู่ในหัวเนี่ยเลยอะไรวะ ปึ๊บเอ้ยโป๊ะนี่ <chuckles>
เฮ้ยเอียงระดับนั้นได้ไงวะ
เอ้า
มาแล้วกูแปลงร่างใช่ใช่กูมีพระเว้ยแต่กูไม่ได้ใช้เพราะกูเป็นพระตัวเล็กไง
มีพัด
เลยไม่อยากใช้
เอ้าพระตัวเล็ก
เป็นเผ่าคูแล้วแบบตีปกติอย่างงี้มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยมันแบบดูดเลือดด้วย
พลังฟอเรนติโลนี่ฟอเรนติโล ปึ๊บ โป่งนี่ปึ๊บดับฟอเรนติโลเดี๋ยวนี้เอามาสายฟ้าปิดปิว เรียบร้อย
สวยงามมากเว้ยเอาล่ะเรามีบอสตัวไหนที่ต้องตีอีกวะอ๋อบิ๊กมัมไง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ combo ได้ combo ในนี้โคตรง่ายเลยพี่
จริง บอกเลย easy จริงๆอะไรวะ
นี่
V1 อ่ะมันก็ดีนะเว้ยเนี่ยมันสามารถล็อกได้เฟียวจะตายทำ V2 ทำไม
เอาไว้ทำ combo ไงพี่อันนี้ของมันไอ้ skill สี่มันมีข้อเสียนะพี่ศัตรูจะแบบ พอแบบศัตรูมันไม่โดนล็อกใช่ไหมแล้วก็จะเสียเปรียบอย่างยิ่งเลยพี่ เพราะตัวเรา
เออใช่ใช่ใช่ตัวเราจะนิ่งมากๆเลยนะ
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนี้ขอปิดขอปิดขอหมัดปิดหมัดปิด
เออแล้วแต่เลยกูเอาดาบมาละโอ้ย
อุ้ย
ฮะ
อุ้ยได้
ปิดแล้ว ปิดแล้วเหรอ
ปิดละปิดแล้วปิดแล้ว
ฮะทำไมกูตีแล้วมันไม่ได้วะ
เออนั่นก็ไม่ได้เมื่อกี้
อ้าว
อย่าบอกนะ
เจ้ามึงตีตายอ่ะเนม
เฮ้ย <chuckles> เอาจริงดิ
เออเจ้ามึงอ่ะโอ้ย
เอา
ไปอีกตัวหนึ่งไปฟอกิโลก็ได้ไปนี่เจ้ามึงแม่งไม่ต้องเสกมาแล้วนะไอตัวที่เนี่ย
<chuckles> สามารถฆ่าพี่ได้เลยนะ
ไปกิโลดีกว่า
ฆ่าพี่ได้วันช็อตเลยนะพี่ถ้ามันยิงกันสามตัวแล้วพี่แล้วมันดันพี่หลงลงน้ำอ่ะ
ก็แม่งเสือกเป็นคนฆ่าเองไง
โมซาลังกาโมนาลันติ
เฮ้ยไม่ต้องเสกมาแล้วเจ้ามึงอ่ะ
โอ้ยเจ้ามันตีมอนมันไม่ได้ตีบอส
กูยังเห็นมันตีบอยอยู่นี่ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรกูจับมึงเหรอ
3,000
เนี่ยมากูจบแล้ว
เดี๋ยวนี้ อือ
สวยงามนี่ไงเนี่ยเราได้ละ
เย
รอบที่แล้วทำไมไม่ได้ก็ไม่รู้
้ พี่งั้นตัดภาพไปเลยนะตัดภาพเลย
โอเคตัดไปเลยแล้วกันไปจังหวะที่มึงฟาร์มเสร็จแล้วล่ะนะ
ขอบคุณดังหน่อยครับพี่ครับขอบคุณดังหน่อยครับเอาหัวแสงออกด้วยนะ
แต่ถ้ากูไม่ให้อ่ะ
เอ้ยพี่เดี๋ยวนี้ดูก่อนพี่มีผลแล้วมั้ง
กูมีผล Bomb Spike Chop Spring Spin Flame
5 minutes later.
Human Buddha String Gravity Shadow Venom Dragon
<laughs>
ไอเนี้ยมึงเอาผล dark ไป
โอชิ
อะไรออกเอาแสงออกเหรอ
ใช่ครับเอ้ยผลมังกรของใครอ่ะพี่ยืมเพื่อนเหรอ
ของ ใช่ของเพื่อนกู
เหมือนบิ๊กป้อมเลย
เอามาเข้ามาเอามาเร็วมา trade ดิ trade เร็ว trade มาครับ trade มา
แต่ไม่อยากผมจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับ
ไอเนี่ยอันเนี้ยมึงก็มาร์คครบแล้วนี่ใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการทำขั้น2ใช่ไหม
จ้า
อ่ะไปทำกันดีกว่าโอ้แม่งเช้าพอดีว่ะกูวิ่งช้าแล้วต้องเปิดเผาว่ะ ไม่ได้การแล้วนะเอ้ยกูบินไม่ได้ว่ะ
พี่พีมอยากเห็นบั๊กเนี่ยไหม <chuckles> แบบเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอะพี่ <chuckles> เฮ้ย
ไม่ แน่แน่อะไรบั๊กอะไรของ
เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กน่าจะนาน
เฮ้ยกูว่ามึงน่าจะรู้ขั้นตอนในการทำแล้วแต่กูว่ามึงทำเลยแล้วกันเด้อเดี๋ยวกูจะคอยตามมึงแล้วกันกูว่ามึงน่าจะรู้อยู่เออนั่นแหละสวยแนนสวยเฮ้ยกูเปิดเผาได้แล้ว
<chuckles> อุ้ย ไม่ถึง 30วิ
เอาแม่งไปจับมอนเฉย
ไม่ถึง30วิด้วย
จริงเหรอโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
อุ้ยเหลือ 10เหลือ15แล้วเย้ ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวถึงคาเฟ่แหละ
Easy easy มึงไปซื้อเลยไป
โอเคครับอุนจิ
มึงซื้อยัง
อ่าเย้เนมได้แล้วเนมได้แล้ว เฮ้ย เอ้าทำไมพี่ไม่เดินไปด้านหลัง
เท่ป่ะ มันเป็นพลังของโปรยังไงล่ะเนมกำลังสู้กับโปรอยู่เลยที่มึงไม่รู้ตัวเลยทำ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงดิ นี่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 เอาดีเอาดีนี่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 พลัง professional นี่นี่ <laughs> โอ้โห
อ๋อกูลืมเปิดฮาคิไอ้ห่ากูก็ว่าอยู่การจับของกูมันทำไมมันจับไม่โดนสักที
ไม่ไม่ไม่พี่เล็งไม่โดนเองว่าเนมสลัดอุ้ยแรงอยู่
ไม่ครับกูไม่ได้เปิดฮาคิครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับออดแอดตุ้ม <chuckles> ตาย
ไปละ
ไม่ให้หนีไม่หนีไม่ให้หนี
ที่อะไร
ตุ้ม ขับอูด ขับอูดอูด ขับออดแอดอ้าวเฮ้ย
ไปแล้วโอเคสำหรับในครั้งนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงนี้แล้วกันใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ครับผมกันด้วยสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและเจอกันใหม่ครั้งหน้า See you again นะจ๊ะ
อย่าลืมเข้า อย่าลืมเข้าแคนผมนะครับ
แคนโง่ๆไม่เข้าหรอกแคนโง่ๆ
ถ้าเจอผมขอ เข้า